อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีน ซัยยิดนาวะเมาลานามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกะฮูกอลี อัลลอฮุมมะฟะกิฮนาฟิดดีน อัลลอฮุมมะฟะกิฮนาฟิดดีน อัลลอฮุมมะฟะกิฮนาฟิดดีนวะอัลลิมนาตะวีน อัลลอฮุมมะนะวิรกุลูบะนาบินูริฮิดายะติกวะฏะฮิรกุลูบะนาบินูริอัฟฟิกวะยัสซิรอุมูรนาบินูริตอฟีกิก วัสตะญิบดุอาอะนาบินูริเราะห์มะติกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีน ขอความรักความเมตตา ความเอ็นดูความปรารถนาดีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่พี่น้อง ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่าน ลำดับแรกใครขอชุกร ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ ได้ทรง โปรดประทานเนียมัตอันใหญ่หลวงให้กับเรา นั่นก็คือโอกาสที่ทำให้เราและท่านทั้งหลาย ได้มาอยู่ณมัจลิสอันทรงเกียรติแห่งนี้ นั่นก็คือสถานที่นะครับที่ทำการพูดถึงที่ทำการศึกษา ให้ความรู้เกี่ยวกับชีวประวัติของเอกบุรุษ หรือมหาบุรุษ ของพวกเราและท่านทั้งหลาย นั่นคือชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ของพวกเรานั่นเอง นะครับในวันนี้อัลฮัมดุลิลละห์นะครับชุกรต่ออัลลอฮ์ที่ นะครับมอบโอกาสให้ผมได้มานั่งอยู่ณจุดนี้นะครับแล้วก็เพื่อทำการ ถ่ายทอดนะครับเนื้อหาตามที่ได้ถูกมอบหมายเอาไว้ นั่นก็คือในส่วนที่14นะครับเป็นหัวข้อที่42นะครับในหนังสือคูลาซอฮ์นูรุลยากิน นะครับวันนี้เนื้อหาที่ผมรับผิดชอบมีอยู่3ส่วนด้วยกัน นะครับตอนแรกก็คือฮิจเราะห์อัลมุสตอฟาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือการฮิจเราะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ส่วนต่อมาก็คือการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นทำการ นะครับไปพำนักอยู่หรือว่าหลบภัยณถ้ำแห่งหนึ่งณภูเขาซูรนะครับและส่วนสุดท้ายก็คือการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินทางไปจนถึงตำบลแห่งหนึ่งนะครับนั่นคือตำบลกูบานั่นเอง หลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถูกแต่งตั้งให้เป็น ศาสนทูตของอัลลอฮ์ ท่านนบีได้ทำการเผยแพร่อิสลามนะครับในมหานครมักกะฮ์ เป็นระยะเวลายาวนานถึง13ปีด้วยกัน แต่ระยะเวลาตลอด13ปีนั้นนะครับเต็มไปด้วยขวากหนามเต็มไปด้วยอุปสรรคแล้วก็เต็มไปด้วยบททดสอบ จนกระทั่งในวันหนึ่งนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อนุมัตินะครับให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อพยพลี้ภัยนะครับหรือทำการฮิจเราะห์ไปยังบ้านหลังใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเนื้อหานะครับในส่วนนี้เป็นอย่างไร นะครับ Telah datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Abu Bakar memberitahu dengan perintah Tuhan. ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้บอก กับท่าน ไซนะอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันนะครับถึงบัญชาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บัญชาในที่นี้ก็คือการที่อัลลอฮ์ได้อนุมัติให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำการอพยพนั่นเอง Maka telah minta Abu Bakar akan menjadi sahabat kepadanya นะครับทั้งที่รู้นะครับว่าการเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยกับอุปสรรคขวากหนามเต็มไปด้วยกับบททดสอบและก็ภยันตรายมากมาย แต่ไซนะอบูบักรอัสซิดดีกนะครับไม่รอช้าพางขอที่จะไปเป็นเพื่อนคู่กายกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม Maka berkata ia na'am ทันใดนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ตอบรับคำขอดังกล่าวโดยกล่าวว่านะอัม โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปพร้อมๆกัน Kemudian menyediakan keduanya akan bekal bagi perjalanan itu. ทันใดนั้นทั้งสองก็คือท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและไซนะอบูบักรนะครับก็ได้ตระเตรียมเสบียงนะครับเล็กๆน้อยๆที่ต้องใช้ระหว่างทาง Dan yang akan menunjuk bagi keduanya oleh seorang penunjuk yang mahir. และเช่นเดียวกันส่วนสำคัญในการเดินทางครับขาดไม่ได้ บุคคลที่จะทำการนำทางหรือว่าไกด์นำทางนั่นเองซึ่งในครั้งนี้ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้ว่าจ้างนะครับไกด์หรือผู้นำทางที่มีความเชี่ยวชาญในการเดินทางผ่านท้องทะเลทรายอันร้อนระอุ ซึ่งนะครับ penunjuk jalan หรือว่าไกด์เดินทางในครั้งนี้ชื่อว่าท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุรอยกิดจำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะครับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุรอยกิดโดยทั้งสองนะครับได้ทำการนัดแนะท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุรอยกิดเนี่ยนะครับให้ไปเจอกันณ ถ้ำแห่งหนึ่งที่อยู่ณภูเขาซูรภูเขาซูรเนี่ยเป็นสถานที่สำคัญนะครับเป็นภูเขาหนึ่งนะครับที่มีความกว้าง 4,000 เมตรนะครับยาว 4,000 เมตรและมีความสูงถึง 728 เมตรจากพื้นดินเลยทีเดียว นะครับมีความสูงชันนะครับทางเดินขึ้นเป็นโขดหินและเต็มไปด้วยกับอุปสรรคนะครับตลอดระยะทางในการเดินขึ้นด้านบน ในวันนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ออกเดินทางในช่วงเวลากลางคืน ท่ามกลางการปิดล้อมของเหล่าเยาวชนชาวกุเรชที่อาวุธครบมือ โดยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งใช้นะครับให้ไซนาอาลีกะรอมัลลอฮุวะญะฮะไปนอนในที่นอนของท่าน พร้อมกับคุมโปงไว้อย่างเรียบร้อยให้เหมือนปกติที่สุดเพื่อเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจให้เหมือนกับว่ายังมีคนนอนอยู่บนเตียง นะครับให้เหมือนกับเป็นปกติที่สุดแต่เมื่อถึงเวลาตามที่ได้นัดแนะเอาไว้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ฝ่าวงล้อมชาวกุเรชมักกะฮ์ออกมาได้อย่างปลอดภัยด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทันใดนั้นทั้งสองก็คือท่านรอซูลและก็ไซนาอบูบักรนะครับได้ออกเดินทางจากมหานครมักกะฮ์มุ่งหน้าสู่ถ้ำซูรซึ่งถ้ำซูรเนี่ยนะครับอยู่บน จุดสูงสุดนะครับของภูเขาซูรนั่นเอง นะการเดินทางในครั้งนี้นะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินทางไปพร้อมกับไซนาอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอัน นะครับเมื่อข่าวการเดินทางแล้วก็การ นะครับรอดปลอดภัยจากการปิดล้อมของเหล่าเยาวชนเกิดขึ้น ชาวกุเรชมักกะฮ์เกิดไม่พอใจ อันเนื่องมาจากท่านรอซูลนะครับสามารถที่จะเดินทางออกนอกมหานครมักกะฮ์ไปได้ จนกระทั่งนะครับข่าวดังกล่าวเป็นเหตุทำให้บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ ในหมู่ชาวกุเรชณขณะนั้นเนี่ยไม่พอใจ จนกระทั่งมีการประกาศกล่าวว่า barang siapa yang mendapat membawanya atau yang menunjukkannya akan diberi hadiah 100 unta บุคคลใดใครก็ตามนะครับที่เขามีความสามารถที่จะจับตัว นะครับท่านรอซูลและก็ไซนาอบูบักรมาให้กับเขาหรือว่าสามารถแจ้งเบาะแสให้กับเขาได้ นะครับกุเรชมักกะฮ์เนี่ยจะมอบฮะดียะห์ให้ถึงอูฐนะครับ100ตัวเลยทีเดียว อันหนึ่งมาจากความโกรธแค้นนะครับแล้วก็ความต้องการที่จะไล่ล่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยกับคำประกาศดังกล่าวทำให้กุเรชมักกะฮ์เนี่ยนะครับมีแรงจูงใจที่จะทำการไล่ล่าท่านรอซูลมีการปูพรมที่จะค้นหาทุกแห่งหน ไม่ว่าจะเป็นในเลิกสวนไร่นาตามภูเขาเหล่ากาก็ถูกค้นหาปูพรมเลยทีเดียว จนกระทั่งนะครับ mereka itu cari sehingga sampai kepada gua tersebut จนกระทั่งกุเรชมักกะฮ์เนี่ยทำการค้นหาจนไปถึง นะครับถ้ำดังกล่าวนั่นก็คือถ้ำซูรนั่นเอง เมื่อมาถึงถ้ำซุรนะครับ sekira-kira jika memandang salah seorang padanya nescaya dilihat akan Rasulullah จนกระทั่งว่านะครับระยะทางความใกล้ชิดระหว่างรอซูลกับกุเรชมักกะห์เนี่ย จนกระทั่งว่าหากว่านะครับมีคนหนึ่งคนใดมองมาที่เท้าของพวกเขา นะครับเขาจะเห็นท่านรอซูลุลลอฮ์อยู่พร้อมกับไซนาอบูบักรในถ้ำนี้อันเนื่องมาจากลักษณะทางภูมิศาสตร์ของถ้ำดังกล่าวนะครับไม่ใช่ถ้ำที่อยู่สูงแต่เป็นถ้ำที่อยู่ด้านล่าง นะครับต้องลอดไป นะถ้าหากว่ามีคนหนึ่งคนใดที่มองไปที่เท้าของพวกเขาเนี่ยเขาจะต้องพบเจอกับท่านรอซูลุลลอฮ์และท่านไซนาอบูบักรอย่างแน่นอน ทันใดนั้นนะครับ Apabila Abu Bakar terpandang akan mereka itu maka ia pun menangis ทันใดนั้นเมื่อท่านไซนาอบูบักรอัสซิดดีกนะครับได้เห็น ว่ากุเรชมักกะห์เนี่ยตามติดประชิดตัวมาจนกระทั่งถึงปากถ้ำ ไซนาอบูบักรก็เกิดร้องไห้ด้วยกับความ สั่นกลัว Maka berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginya ทันใดนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวกับไซนาอบูบักรว่า ลาตะฮซัน อินนัลลอฮะมะอะนะ Janganlah engkau duka bahwasanya Allah Ta'ala itu beserta kita. โอ้อบูบักรอัสซิดดีกเอ๋ยท่านอย่าได้ทุกข์ใจไปเลย นะครับแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา beserta kita จะอยู่พร้อมกับเรา Bermakna akan selalu melindungi kita. อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปกปักรักษาและคุ้มครองเราอย่างแน่นอน นะครับ Maka telah membutakan Allah Ta'ala akan penglihatan mereka itu. ทันใดนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ทำให้ ชาวกุเรชมักกะห์ที่ติดตามมานั้นหูหนวกตาบอดด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อนุมัติให้แมงมุมนะครับมาชักใยปิดปากถ้ำ และเช่นเดียวกันได้มีนกพิราบตัวเมียมาทำรังอยู่หน้าถ้ำอันเป็นเครื่องหมายตามอาดัตว่าหากมีสัญลักษณ์แบบนี้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีมนุษย์หน้าไหนที่อยู่ในถ้ำนี้ได้ แต่อันนี้เป็นอนุมัติของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกปักรักษาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รอดพ้นจากการไล่ล่าของกุเรชมักกะห์ นะครับ Maka kembalilah mereka itu dengan hampa serta kosong. เมื่อมีสิ่งดังกล่าวเกิดขึ้นทำให้กุเรชมักกะห์เนี่ยล้มเลิกการค้นหา และในท้ายที่สุดเขาจะต้องกลับไปด้วยกับสภาพที่มือเปล่า โดยไม่เจอกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยอันหนึ่งมาจาก ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและไซนาอบูบักรนั้นมีผู้ที่อยู่เบื้องหลัง มีผู้ที่ทำการช่วยเหลือท่านทั้งสองอยู่ตลอดเวลา นั่นก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านรอซูลนะครับอยู่ในถ้ำแห่งนี้เป็นเวลา3วัน3คืนด้วยกัน จนกระทั่งในสุดท้ายในท้ายที่สุดเหล่ากุเรชมักกะห์ นะครับก็ได้ลดกำลังการค้นหาลง โดยตลอดระยะเวลาที่ท่านรอซูลนะครับอยู่ในถ้ำซูรเนี่ย นะครับมีผู้ที่ทำการ คอยช่วยเหลือนะครับคือท่านอัสมะบินติอบูบักรินนะครับได้แอบนำอาหารแล้วก็นมแพะนะครับเสบียงอาหารเล็กๆน้อยๆเพื่อประทังชีวิตให้กับท่านทั้งสองที่อยู่ในถ้ำและในขณะเดียวกันมีท่านอับดุลลอฮ์บินอบูบักรบุตรชายของไซนาอบูบักรนะครับเป็นผู้สอนแนมนะครับส่งอาหารแล้วก็เป็นผู้บอกข่าว นะครับของที่บรรดาข่าวสารที่เหล่ากุเรชมักกะห์เนี่ยทำการพูดคุยกันในตลาด ทำให้ท่านรอซูลเนี่ยนะครับได้รับรู้ข่าวสารว่าในวันดังกล่าวนะครับกุเรชมักกะห์เนี่ยได้ลดกำลังการค้นหาลงไปแล้ว จนกระทั่งนะครับมาถึงเช้าวันที่3 pada subuh hari yang ketiga ในเช้าวันที่3นะครับ datanglah Abdullah ibnu Uraiqit dengan bekalnya ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุรอยกิตนะครับได้มาหากับท่านรอซูลุลลอฮ์ได้มาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ที่ถ้ำดังกล่าวพร้อมกับ bekal หรือว่าเสบียงอาหาร Maka teruslah keduanya berjalan menuju ke Madinah นะครับแล้วก็ได้ทำการเดินทางต่อนะครับมุ่งหน้าสู่มหานครมะดีนะตุลมุนาวะเราะห์นั่นเอง ในการเดินทางครั้งนี้นะครับท่านรอซูลแล้วก็ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุรอยกิตผู้นำทางเนี่ยนะครับได้เลือกใช้เส้นทางที่ลัดเลาะ ผ่านชายทะเลแดง นะครับอันเนื่องมาจากสถานการณ์ณเวลานั้นมีการไล่ล่าของกุเรชมักกะห์เกิดขึ้นอย่างหนาตา จนกระทั่งนะครับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุรอยกิตเนี่ยเลือกใช้เส้นทางดังกล่าวอันหนึ่งมาจากเส้นทางดังกล่าวเป็นเส้นทางที่ไม่มีผู้สัญจรไปมามากนักนะครับแล้วก็เป็นทางเลือกที่ดีที่จะทำให้ท่านรอซูลนั้นนะครับรอดปลอดภัยจากการไล่ล่าดังกล่าว แต่ก็ไม่แคล้วครับมีผู้หนึ่งที่ติดตามจนกระทั่งเกือบจะประชิดตัวท่านรอซูล ท่านนั้นชื่อว่าสุรอกออิบนุมาลิก ท่านสุรอกอเข้าประชิดตัวท่านรอซูลแต่ทุกๆครั้งที่เขาทำแบบนั้นด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้สองเท้าของม้าของเขาจมลงไปในทราย เป็นอยู่อย่างนั้นครั้งแล้วครั้งเล่าจนในท้ายที่สุดท่านสุรอกอก็ได้ล้มเลิกความคิดแล้วก็หันหลังกลับไป อันนี้เราได้บทเรียนนะครับว่าถ้าคนใดที่มีความยะเกณนะครับมีความเชื่อมั่นในอัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะช่วยเหลือเราอย่างแน่นอน นะครับหลังจากนั้นก็ได้เดินทางเรื่อยไป จนกระทั่งนะครับวันหนึ่งซึ่งตรงกับวันที่2เดือนรอบีอุลอาวัน นะครับ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม sampai ke Kuba pada hari yang kedua bulan Rabiul Awal ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปถึงยังตำบลหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าตำบลกูบา อยู่ในบริเวณนะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนะชายแดนนะครับหรือว่าชานเมืองของมหานครมะดีนะห์นั่นเองซึ่งตรงกับวันที่2ของเดือนรอบิอุลอวัล นะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการพำนักอยู่ที่ตำบลกูบานะครับเป็นระยะเวลาดัวปุโลดัวมาลัม22 คืนด้วยกันนะครับท่ามกลางการอยู่ร่วมกันระหว่างเราซอฮาบะห์นะครับแล้วก็บรรดามุฮาญิรีนและบรรดาชาวอันซอรด้วยกับความสันติด้วยกับความปลอดภัย ซึ่งหลังจากนั้นท่านรอซูลนะครับได้ทำการ mendirikan นะครับหรือว่าสร้างมัสยิดหลังแรกในอิสลาม ขึ้นที่นี่นั่นชื่อว่ามัสยิดกูบานั่นเอง จากเหตุการณ์ดังกล่าวข้างต้นนะครับทำให้เราได้เห็นว่าความทุ่มเทของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับต่อศาสนาของอัลลอฮ์น่ะมันมากขนาดไหน แม้ว่าจะต้องเดินทางผ่านท้องทะเลทรายเป็นแรมเดือน นะครับท่านรอซูลไม่เคยย่อท้อในการที่จะทำการเผยแพร่ศาสนาของอัลลอฮ์ และเช่นเดียวกันนะครับ ชี้ให้เราเห็นว่าอีหม่านศรัทธาที่มีอยู่ในตัวของสหายข้างกายของท่านนั่นคือไซนาอบูบักรอัสซิดดีกนะครับมีมากแค่ไหน เราในฐานะผู้ศรัทธานะครับจากการที่เราศึกษาชีวประวัติตรงนี้ ทำให้เรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องรักและก็หวงแหน นะครับศรัทธาหวงแหนความเป็นอิสลามนะครับที่ท่านรอซูลและเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านได้ทำการ ประจวงนะครับหรือว่าต่อสู้จนกระทั่งศาสนาของอัลลอฮ์ได้ทำการสืบทอดจนกระทั่งถึงเราทุกวันนี้ นะครับขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราและท่านทั้งหลายนั้นนะครับเป็นผู้หนึ่งที่ได้รับตั๋วใบสำคัญที่จะได้อยู่ร่วมกับพวกเขาเหล่านั้นในโลกหน้าอาคิเราะห์ด้วยเถิดและในช่วงท้ายนะครับตาม กิจกรรมของ โปรแกรมในครั้งนี้นะครับเป็นส่วนของคำถามท้ายบทนะครับคำถาม จาก เนื้อหาในตอนที่14นี้นะครับคำถามมีอยู่ว่า ในการเดินทางฮิจเราะห์ในครั้งนี้ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ว่าจ้างผู้ใดเป็นผู้นำทาง อีกครั้งนะครับในการเดินทางฮิจเราะห์ในครั้งนี้ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ว่าจ้างผู้ใด เป็นผู้นำทาง สำหรับวันนี้นะครับผมขอจบ นะครับการเรียนการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์